ลูคัสครับ ชื่อลูคัสใช่ไหมครับ อืม เอ้ยใครอ่ะ โอ้ หน้าตาเหมือนลูคัสป่ะขนม อืม อ๋อเหรอ ใคร ใช่ลูคัสไหม ใช่ลูคัสปะ อืมเนี่ยน่ะกินขนมน่ะอืมอืมโอ้ ฮะ ใช่เปล่า ฮะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อืม ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ